ครับวันนี้มา ต้มจับฉ่ายนะครับเมื่อกี้ต้ม น้ำเดือดแล้วก็ผักขมไปใส่อันนี้ช็อตน้ำเย็นมาแล้วครับนี่ ทุบกระเทียมใส่เลยในกระทะใส่น้ำมันไปหน่อยนึง ผัดไปครับ ช่วงที่เราลวกเราก็ใส่เกลือลงไปหน่อย มันจะดูแบบ ทำให้ผักน่าทานเขียว แล้วก็ผัดแล้วก็ใส่ ปรุงรสได้เลย ต้มยังไงก็ไม่เละครับเชื่อครับ ต้มยังไงก็ไม่เละ เคล้ากับน้ำมันให้ทั่วเลย ทั่วเสร็จแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วนี่ซีอิ๊วขาวนะ หน่อย อันนี้ เราก็ช่วยให้สีน่ากินก็นิดนึง น้ำมันหอยนิดนึง นิดเดียวพอน้ำมันหอย อันนี้ก็เป็นซอสฝาเขียว ใส่พริกไทยลงไปหน่อย ผัดเลยครับ ใครชอบหัวไชเท้าก็ใส่หัวไชเท้าไปได้นะครับ เอามาผัด นี่คือต้มจับฉ่ายผักกาดขมนะครับ ต้มมาน้ำทิ้ง เสร็จแล้วก็ซอสน้ำเย็นแล้วก็เอามาผัดกับน้ำมัน กระเทียม แค่นี้ครับ อันนี้เราต้มกระดูกหมูไปแล้ว ชุบโอ้โห น่าทาน เดี๋ยวเราก็ผักนี้ใส่ลงไปเลยนี่ครับกระดูกหมูอ่อนๆ ลองไปทำกันดูนะครับวันนี้ ลองไปทำกันดู วิธีต้มจับฉ่ายไม่ให้เละนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ แล้วก็เปิดไฟหรี่ได้เลยปิดฝาไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาปรุง